ยินดีต้อนรับกลับสู่ HR Auto Review ที่ซึ่งพลังและความหลงใหลมาบรรจบกัน และทุกคันมีเรื่องราวที่คู่ควรแก่การเล่า หากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณรับชม อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ที่ลึกซึ้งและตรงประเด็นของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถกระบะที่กำลังเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ รถที่แข็งแกร่งล้ำสมัยและพร้อมจะเปลี่ยนอนาคตนี่คือ สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Revo Electric รถที่ไม่เพียงแค่เปลี่ยนเกมแต่มาพร้อมวิสัยทัศน์แห่งอนาคต สมรรถนะ and พลังงานไฟฟ้า โตโยต้าขึ้นชื่อเรื่องความทนทานแต่ Hilux Revo Electric ใหม่นั้นผสานความล้ำสมัยของพลังงานไฟฟ้าเข้าไปในตำนาน ภายใต้โครงสร้างที่แข็งแกร่งคือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ให้พลังสูงสุด สองร้อยสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ตอบสนองทันทีแบบไม่ต้องรอรอบ ด้วยระบบมอเตอร์คู่และขับเคลื่อน สี่ ล้อ รถคันนี้พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นเส้นทางลุยฝนตกหรือขับในเมืองรถก็ยังคงให้ความมั่นใจและเงียบสงบ แบตเตอรี่ ระยะทาง and การชาร์จ Hilux Revo Electric ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี ที่ชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายใน สี่สิบ นาที ระบบเบรกแบบ Regenerative Braking ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน พร้อมให้ความรู้สึกควบคุมที่นุ่มนวล ดีไซน์ภายนอกแข็งแกร่งแต่ล้ำสมัย ภายนอกยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งแบบไฮลักซ์ดั้งเดิม แต่เสริมด้วยความล้ำยุคด้วยกระจังหน้าทึบแบบใหม่ไฟหน้าเลดพร้อมแถบสีฟ้าและเส้นสายตัวถังที่เน้นความโฉบเฉี่ยว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ซุ้มล้อขยายและความสูงจากพื้นดินที่เพิ่มขึ้น ทำให้ดูทรงพลังไม่ว่าขับอยู่ที่ไหน ภายในสะดวกสบายบวกเทคโนโลยีล้ำยุค ห้องโดยสารของ Hilux Revo Electric ใหม่สะท้อนความทันสมัยและใช้งานจริงได้จริง หน้าจอสัมผัสลอยตัวขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อมระบบแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย วัสดุระดับพรีเมียมเบาะหนัง ในรุ่นสูง พื้นผิวอลูมิเนียมพื้นที่เก็บของเพียงพอพร้อมที่ชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี-C ความปลอดภัย and เทคโนโลยีช่วยขับ โตโยต้าจัดเต็มระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมด้วยจุดศูนย์ถ่วงต่ำกว่ารุ่นใช้น้ำมัน ช่วยให้ขับขี่มั่นคงแม้ในโค้งเร็วหรือการเปลี่ยนเลนกระทันหัน การใช้งานจริง and ความอเนกประสงค์ แม้เป็นรถไฟฟ้าแต่ไฮลักซ์คันนี้ยังคงความแกร่งรองรับน้ำหนักบรรทุกได้กว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม และลากจูงได้ถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ด้านหลังกระบะยังมีปลั๊กไฟ เอ ซี สำหรับใช้งานเครื่องมือช่างหรือชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้า อีกครั้ง คือการใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาด ประสบการณ์การขับขี่ การขับ Hilux Revo Electric คืออีกระดับของความเงียบนุ่ม และตอบสนองไวมีโหมดการขับให้เลือก Eco Normal และ Power ในโหมด Power คุณจะรู้สึกถึงแรงดึงเต็มพิกัด ส่วนโหมด Eco เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลอย่างประหยัด ราคา and การเปรียบเทียบ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาท สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับรุ่นและตลาดเมื่อรวมการประหยัดค่าน้ำมันการดูแลรักษาต่ำและสิทธิประโยชน์ด้านภาษีในหลายประเทศ คุ้มค่าสุดๆ คู่แข่งได้แก่ Ford Ranger Lightning Rivian อาร์ หนึ่ง ที Tesla Cybertruck แต่ไม่มีรุ่นไหนเทียบได้กับความน่าเชื่อถือระดับโลกของ Hilux บทสรุป สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Revo Electric ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยี แต่มันคือวิวัฒนาการของรถกระบะที่คนทั่วโลกไว้วางใจ มันเงียบมันล้ำมันแกร่งและยังคงเป็น Hilux ที่เรารู้จัก หากคุณคิดจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้า นี่คือตัวเลือกที่คุณควรพิจารณา ปิดท้าย HR Auto Review คุณคิดอย่างไรกับ Hilux Revo Electric คันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างกดไลค์หากคุณชอบวิดีโอนี้ และอย่าลืม Subscribe เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์เจ๋งๆ จากทั่วโลกได้ก่อนใคร นี่คือ HR และคุณกำลังรับชม HR Auto Review ที่ซึ่งสมรรถนะพูดแทนทุกคำ